สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับบ่าวจอห์น เจทีบี เร็คคอร์ด นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาครับได้มาเยี่ยมบ้านนะครับ วันนี้ว่างงานพอดี ก็เลยมาในงาน บุญข้าวสากนะครับมาทำบุญ ครับ ข้าวสากอุทิศส่วนกุศลให้ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดวิญญาณบรรพบุรุษนะครับถึง จะอยู่ไหนใกล้ๆถ้าผมว่างนะครับผมก็จะมาทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยเลยครับงานบุญเมื่อเช้าก็อบอุ่นนะครับคนก็หลายพอประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะพาสำรวจ แล้วก็ออกมานานะครับเดี๋ยวผมจะสำรวจทุ่งนาครับว่าเป็นยังไง อุดมสมบูรณ์ดีไหมครับหลังจากฝนที่ตก มาหลายวันนะครับน้ำ เยอะครับถ้าไม่ปล่อยออกไปก็มีโอกาสคันเทนาขาด ครับหลายที่นะครับ ครับนี่นะครับ น้ำเยอะนะครับมันเป็นสระ มองไปทางไหนนะครับ มีแต่ปลา มีแต่กบนะครับ นู้นก็ ที่เลี้ยงกบนะครับหลานมาทำนะครับ กบ อยู่บนกิ่งไม้นะครับกบอันนี้กบเลี้ยงครับ โอ้ครับกบเลี้ยง บรรยากาศดีๆครับตอนเย็นครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับอยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับท่านใดไม่ได้ มาทำบุญให้บรรพบุรุษนะครับข้าวสากนะครับ ก็ทำที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะครับให้ญาติพี่น้อง ท่านก็ได้รับนะครับจิตถึงกันนะครับ วันนี้ก็ข้าวเชียวแล้วครับ วันนี้ว่าจะมา ใส่เบ็ดนะครับ ว่าจะมาใส่เบ็ดแต่บังเอิญ เป็นวันพระนะครับบ่าวจอนก็เลย ไม่ใส่เบ็ดนะครับไม่ทำบาป <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำก็เลยไม่ได้ใส่เบ็ดนะครับ จะดูบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับที่บ้านปะตองนะครับตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับหรือกลางทุ่ง มหาสารคามนะครับเนี่ย ปลาเยอะนะครับเนี่ยมันไม่รู้จะไปไหนนะครับ ปลาก็อยู่ตาม เนี่ยตามไร่ตามนาครับมันไม่ไปไหนครับ สมัยก่อนเนี่ยก็คนก็ เนี่ยข้าวสากครับมา ใส่นาครับที่ทำเมื่อเช้า ตามแบบนี้ก็มาใส่นาไว้ ให้ข้าวอุดมสมบูรณ์นะครับตามความเชื่อนะครับ ปลาไม่รู้จะไปไหนก็อยู่ตาม นาเนี่ยครับ สมัยก่อนก็ไปหา ใส่เบ็ดนาของคนโน้นคนนี้สมัยนี้ก็ ถ้าใครนามีคนดูแลหน่อยเขาก็ไม่ให้หากินนะครับ นาไกลนามันนะครับ <laughs> สมัยตอนเป็นเด็กยิ่งห้าม บ่าวจอนก็ยิ่งไปแอบใส่ <laughs> โดนหักเบ็ดบ้างโดน ดึงเบ็ดไปทิ้งบ้างนะครับ แล้วก็เจ็บใจนะครับตอนเป็นเด็ก โตมา ก็ไม่ว่าอะไรก็เจอกันก็แก่แล้วครับ คนที่หักเบ็ดก็ไปตาม อายุนะครับ บ่าวจอนก็พูดเรื่องความหลังสักหน่อย อันนี้เป็นหญ้านะครับ อันนี้ก็ หลานไม่ได้ นั่นนะครับไม่ได้ปลูกข้าวนะครับอันนี้ เอา ไว้เลี้ยงวัวนะครับ หญ้าไว้เลี้ยงวัว อันนี้เถียงนาครับมาถ่ายหลายรอบนะครับถ้าใคร จำได้นะครับ เถียงนานี่ก็ อันนี้ก็เป็น ปลานะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนเป็นเด็กแถวนี้แล้งแล้งนะครับ บ่าวจรมา หน้านาก็แทบจะไม่ได้กินอะไรเนี่ย ช่วงนี้ก็อุดมสมบูรณ์แล้วครับ นี่ มีไฟแมลง ให้ปลาครับ แมลงมา ตอมหลอดไฟนะครับ แมลงแล้วก็ร่วงนะครับ แล้วก็ร่วงลงไป ปลาก็กินนะครับเป็นวัฏจักรนะครับวัฏจักร เนี่ยอุดมสมบูรณ์ครับต้นมะพร้าวก็เริ่มโตขึ้นแล้ว อีกหน่อยก็ไม่ต้องไปหามะพร้าวไกลครับก็กินที่ทุ่งนา นะครับบรรยากาศแรงๆครับ ภาคอีสานว่าแรงๆครับ ภาคกลางบอกว่าเย็นๆครับ มันก็พูด ภาคกลางบ้างพูดอีสานบ้างนะครับสลับกันไปกับบางคลิป ก็กลัว เพื่อนๆนะครับที่ติดตาม อยู่ภาคกลางก็ กลัวฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ก็เลยพูดภาษากลางบ้างพูดภาษาอีสานบ้างนะครับ เห็นครับบรรยากาศ เย็นสบายเลยครับ เดี๋ยวก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไมค์ก็ มีจำนวนน้อยนะครับก็ใช้ไมค์ ที่เป็นสายอยู่ครับกำลังเก็บตังค์ ซื้อไมค์ไร้สายอยู่ก็ จะหาคนมาถ่ายให้อยู่นะครับช่วงนี้ก็ถ่ายเองนะครับ หวังว่า จะมี ผู้ติดตามหลายคนขึ้นนะครับจะได้มี รายได้ YouTube นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ